สวัสดีครับ เอ่อขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยทำเพื่อนะครับอ่านะครับวันนี้พิธีกรอีกสามคนหายไปไหน
เราอยู่ไหน
เออ หายไปไหน หายไปไหน
อยู่ไหนมานะ
เจ๊
นาน
อะไรอ่ะ
นานมากกว่าจะขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
มันใกล้จะเข้าใจไหม
มันแม่อ่ะ
มุดมุดมุดดินอยู่เมื่อกี้มุดดินอยู่
อ่านะครับ สวัสดีครับรายการนิกกี้คุยทำเพื่อ
สวัสดีค่ะป้าพรค่ะ สวัสดีครับพี่คุยทำเพื่อครับ
สวัสดีค่ะพี่คุยน้ำเพื่อค่ะสวัสดีค่ะกิ๊กคุยน้ำเพื่อค่ะ
และ อ่านะครับวันนี้นะครับรายการของเรา เอ่อมาแนะนำตอนแรกเปิดรายการนะครับมาดูกันของวันนี้นะครับว่ารายการของเราจะมีอะไรกันบ้างนะครับช่วงคุยทำเพื่ออะไรครับคุณกี้วันนี้จะทำหัวข้อเรื่อง
เรื่องวาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์อ่าวาเลนไทน์ต้องมีแน่เลยสาวๆ
วาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์ก็จะประมาณว่า
Happy Valentine อ่ะ Happy Valentine อ่ะก็ประมาณว่าคุณจะให้อะไร
กับคนที่คุณรัก
อ่าในวันวาเลนไท
นะครับในวันวาเลนไทน์
น์
นะครับช่วงท้าทำเพื่อท้าอะไรไม่บอกเป็นความลับ ส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใคร
แต่ว่ารับรองแตกแน่ครับ
ใช่ แขกรับเชิญจะเป็นใครก็ต้องไปดูในช่วงนั้นเองนะช่วงสับทำเพื่อ
ติดตาม
เราจำเมื่อ
กับทำเพื่อวันนี้
เราเราไม่มีคำศัพท์อ่ะแต่เรามีละครเดี๋ยวเราจะแสดงละครให้ดู
อ่า นี่
อ่า มีมีไตเติ้ลด้วยมีไตเติ้ล
แตงโมไหมแตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม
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 ไม่ใช่แล้วแหละ ยังยังเอองั้น
นะครับเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะครับคุยทำเพื่อครับ
วันนี้นะคะอยู่ในช่วง
คุยทำเพื่อนะครับอ่าวันนี้นะครับเรามาทำอะไรกัน
คุยทำเพื่อ เราเราจะมาสัมภาษณ์เด็กในโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เหลือร่อยหรอมาก
ใช่มันคาบคาบท้ายๆเลย
ถ้าละลายแล้วเด็กน่าจะเลิกหมดแล้วแต่เราจะหาที่เหลืออยู่
ใช่ นะครับอ่าวันนี้หัวข้ออะไรครับคุณกิ๊ก
อ่า หัวหัวหัวเราะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักค่ะที่กำลังจะเข้ามาถึง
อ่า ใช่ครับ ซึ่งนะครับเราก็จะถามว่าเอ่อในวันในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนะครับคุณวางแผนอะไรครับที่จะให้ของอะไรกับคนที่คุณรักนะครับแน่
รักอ่ะ โอเค งั้นไปกันเลยค่ะ
สวย
ขอตัวหน่อย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว อ่าสวัสดีก่อนสวัสดีกล้องก่อน
ถาม สวัสดีครับเขิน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 
เอ้ ยเร็ว อ่ะไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไม่เหรออ่าถามในวันวาเลนไทน์เนี่ยมีแบบ
ถามเลย มีแบบมีแฟน
แผนอะไรมั้งที่จะให้แบบให้ของให้กับคนรักอะไรอย่างนี้
หาไปแน่ก่อนนะมึง
อ่าให้คนที่แอบชอบก็ได้จะให้อะไรเออ
อ๋อเออ
ก็ต้องเป็นดอกกุหลาบ
ดอก
ดอกกุหลาบมองกล้อง
ดอกอะไรนะดอกอะไรนะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยจำคำที่มันพูดไว้ด้วยนะเดี๋ยวกูจะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบแต่ว่าไม่รู้จะให้ใครครับมัน
อ่ะ ไอ้
เออ ให้ตัวเองเลย
แสดงว่า
หาอยู่
ได้อยู่
แสดง แสดงว่าสาวที่มันให้ก็คือกุหลาบกับมึงแล้ว
เอาไปทำวงอีกหน้างาน เอาไปทำวงอีกหน้างานตบมือกันต้น
โอ้รุนแรงมาก
แรง
รุนแรงมากค่ะโอเคขอบคุณค่ะไป
โอเคขอบคุณมากครับ
น้องคะพี่ขอเวลาแป๊บนึงน้องมีเรียนไหมอะ แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงเรายืนตรงกลางค่ะ
เอออ่า
อ่า
ในวันวาเลนไทน์เนี่ยน้องอ่ะมีแผนอะไรจะให้กับ
แผน คน
คนที่เรารักไหม
ไหม
หรือว่าแบบมีคนที่ชอบยัง
ยังแล้วแบบสมมติถ้ามีเราให้อะไรเขา
ยัง ให้กุหลาบ
ให้กุหลาบอุ้ยสุดยอดแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
ยอดมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับ
มึงตอนแรก
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะอ่ามีอุปสรรคกับความสูงไว้ชื่ออะไรชื่ออะไร
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
พี่ฟิวครับพี่ฟิว
ครับอ่าอ่ามีแฟนหรือยังคะ
อ่า
อ่ามีคนที่แอบชอบหรือยังดีกว่า
เงียบ
มีแล้วอ่า
ถ้าตอบไม่มีก็แฟนหึงนะ
เออใช่อ่าแล้วก็ในวันวาเลนไทน์อ่า
อ่า
มีแผนจะให้อะไรกับคนที่คุณรักไหม
เอาถ้าถ้าบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์
อ่า
เอา เอารอด
โอ้ อันนี้มีนอกนอกประเด็นนี่ไม่ได้คิดเลย
นอกประเด็น
เอาแผนก็ได้
เอาถ้าถ้าคิดว่าถ้าคิดจะให้จะให้อะไร
ถ้าคิดอ่ะ ก็ทำเป็น
เอาเฮลิคอปเตอร์
เอาเลยดิ
โรยโรยดอกกุหลาบ
โอ้
โอ้
ยชอบชอบ
มันยิ่งใหญ่มาก
มันอลังการมากมัน Amazing มากของค่ะ
ขอบคุณมากครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่ ค่ะ
ครับ
พี่
อ่าพี่อีฟนะครับพี่อีฟครับพี่อีฟมีแฟนยัง ยังอ่า
มีคนที่แอบชอบไหม ไอ้
ไอ้ อ่าถามหน่อย
อ่าถามว่า
ว่า
วันวาเลนไทน์ก็จะถึงแล้วมีอะไรเป็นวางแผนอะไรให้คนที่คุณแอบชอบ
มีคนที่คุณรักไหม
วันไหนก็เหมือนกันว้ายื
อ ม
แสดงว่าตั้งใจรักก็รักทุกวัน
ความไม่อะไร ใช่ความรักคงเส้นคงวา
โอเค
คำนวณเก่าเลยนะอ่าแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อในเฟซในเฟซด้วยครับในเฟซด้วย
สอน ชื่อเฟซด้วยชื่อเฟซ
ชื่อเฟซ
ดังมาก
โอเคอ่ะ
โอเค อ่ะ
วันอ่าใกล้ถึงเดือนแห่งความรักแล้ววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์คิดว่าจะมีอะไรให้คนที่เรารักไหมคนที่เราแอบชอบก็ได้
อ่า
แบบนี้นะก็ทำตัวทำตัวตามปกติเพราะว่าเราก็ทำดีกับเขาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ก็ มันเป็นความรักทุกวันเลย
ไอ้ยา
โอ้ ยเขินนะ
โอเคค่ะขอบค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
อ่า
น้องก็ทางชาติทางจากหัวกล้อง
กลัวกลัวมากอย่าเขินไม่ต้องเขินชื่ออะไรคะ
อ่าแนะนำชื่อหน่อยครับ
เพลงค่ะ ชื่อเพลง
ชื่อเพลง
อ่า
น้องต้องหนี
น้องเพื่อนหนีหมดแล้ว น่าสงสาร
โอเค
กระแดบอ่า
อ่าน้องเพลงนะครับเออเรามีคำถามจะถามน้องเพลงหน่อยนึง อ่านะครับในวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนะครับน้องเพลงมีคนที่แบบมีแฟนไหม มีอ่ะน้องเพลงเออน้องเพลงนะครับมีแผนอะไรที่จะแบบ
เอีย
มีของอ่ะถ้าจะถ้ามีของสักชิ้นจะให้แฟนจะเลือกเป็นอะไรครับ
เอ่อก็ช็อกโกแลต
อ่าช็อกโกแลตเพราะอะไรครับเพราะอะไร
ช็อกโกแลตอ่ะ เติมความหวานไงเติมความหวานให้ความรักไอ้ย ดูดีมากชื่อกับตาลอ่ะอ่าใกล้มีคนที่ชอบแบบชอบหรือยัง ยังไม่มี อ่าสมไม่อาจจะแบบเขินไงไม่เขาไม่บอกไงว่าเขาชอบใครแบบเออสมมุติถ้าเออสมมติถ้าชอบใครคนนึงแล้ววันวาเลนไทน์แบบอยากจะให้
ถ้ามีของชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้จะเลือกเป็นอะไร ลูกโป่ง
ลูกโป่งโอ้ยโรแมนติกกูชอบ
ลูกโป่ง เฮ้ยบอกยังงงอ่ะบอกเจอมานะแบบกุหลาบพอแล้วลูกโป่ง
ว้ายแกแรงกว่านี้อีก โอเค
โอเคครับผมมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวชื่ออะไรคะ
ชื่อเตียนชื่อที่ปกเราหาอารีครับ
โอ้ โหมาซะเต็มเลยอ่าถามหน่อยหน่อยมีแฟนยัง
อ่าเรียน
ไม่มี
คนที่แอบชอบอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีหมด
จริงดิ
จริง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 
เลย
สาวๆได้ยินแล้วเข้ามาได้
กรี๊ดแน่ค่ะ
อ่าโอเคถามหน่อยหน่อยนึงถ้าไม่มีนั้นแต่ว่าถ้าคิดนะอ่ะ
สมมติถ้าแบบอ่าเป็นวันวาเลนไทน์แบบนี้เราแบบมีคนที่แอบชอบอยู่เราจะทำอะไรให้เขาให้แบบให้เขาแบบ
ถ้ามีของสิ่งที่อยากจะให้อ่ะเลือกจะเป็นเลือกที่จะให้อะไร
อืม ไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่โอกาสเพราะว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวันวันวาเลนไทน์ก็ได้
อ่า
ใช่
รักทุกวัน
<laughs> คิดว่า
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ โอเค
ไม่วาเลโกมันเล่นกัน
ยืนหน่อยยืนหน่อย
อืมไม่รอจังนะ
สุดหล่อ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องสมุดอ่า
อ่าแนะนำตัวหน่อยนะแนะนำตัวหน่อย
แล้วเราจะชื่ออะไรคะ
เต้ครับเต้ครับ
ชื่อเต้
พี่เต้
พ่อตั้งให้โปเต้บอกพ่อตั้งให้โปเต้แบบเออ
แบบยังรอ อ่ะ
ขอโทษโอเค
ถามให้หน่อยถามให้หน่อย
มีคนที่แอบชอบไหม
อ๋อมีครับ
ใครอ่ะ
อ่า
อ๋อถ้าบอกเวลานี้คงบอกไม่หมดนะครับเยอะ
นะ
โอ้
เอาแบบชอบแบบหนักๆอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยบอกบอกบอกไม่ได้จริงๆครับ
ไอ้ โอเคสม
มันเป็นความลับทางราชการ
อ่าสมมุติถ้าแบบเออแบบเป็นวันวาเลนไทน์แบบนี้แล้วเราจะให้อะไรแบบเขา
เออ
ก็มีแต่ใจให้ใจไม่คิดอะไร
อ้า
โอ้ย
มึงเสียวมาก
เจ็บ
เสียวมาก
โอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะชื่อเอค่ะชื่อเอเป็นประธานนักเรียนด้วยค่ะ
เออ
อ่าสมมุติ
ถามหน่อยหน่อยพี่แอบมีแฟนยังคนที่แอบชอบ แน่ถ้าบอกว่าไม่มีน้องฆ่าตายเลย
มีมีรู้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 
ใครๆก็รู้พี่บอกลงเฟซแบบนั้นทุกวัน
ตายแล้วไปดีกว่าไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
อ่ะถามเลยหน่อยพี่เอ
ถามเลยอ่ะ
ว่าถ้าสมมติมันถึงวาเลนวันวาเลนไทน์อ่ะพี่เออยากจะให้ของอะไรกับคนที่ตัวเองแอบชอบ
จะให้อะไรเขา
เมื่อกี้นะเพื่อนพี่ตอบอลังการมากเฮลิคอปเตอร์มาโปรยกุหลาบ
โอ้ยให้อะไรบอลลูน
บอลลูน
จะมามายังไงมาขึ้นไปสวีทด้วยกันบนบอลลูนโอ้
มาแบบ โอ้โห
ย ดูดีมากคำตอบดีมาก
พี่ทำอย่างนั้นกับเขาลงเหรอ
พี่หาตังค์อยู่พี่เก็บตังค์อยู่ เก็บตังค์อยู่ด้วยโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออครับ เขาอยู่ด้วยกัน
น้องอยู่ด้วยกันเร็ว
ถ้าเพื่อนน้องจะรักน้องขนาด
เพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อนแต่เพื่อนตกใจ
นี้ละ
ไม่เป็นไร
อ่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคหนึ่งสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องปุณอยู่มไหนเอ่ยมหนึ่งมหนึ่งน่ารักมากโอเค อ่า
อ่าโอเค
แอบชอบใครไหมเออชอบใครอยู่ไหมตอนนี้ ไม่ด้วยอ่ะหนุ่มๆหนุ่มๆคะน้องเขาโสดนะ
อ่ะพี่ถามเลยหน่อยนิดนึงว่าถ้าสมมติถึงวันวาเลนไทน์แล้วน้องอ่ะสามารถให้ของอย่างหนึ่งกับคนที่น้องแอบชอบได้น้องจะเลือกที่จะให้อะไร กับคนที่น้องแอบชอบ
น่าจะเป็นสิ่งที่แค่คำถาม ไอ้ยาน่ารัก
น่ารักจัง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยไม่เมาเมา นะพี่พลอยนะพี่พลอยพี่พลอยเป็นคนที่แอบชอบไหม
ไม่ไม่ว่า
โกหกไหม
มีไหม
อ่ามี
มีอ่ะ
อ่าถ้ามีถามหน่อยวันวาเลนไทน์นี้พี่พลอยแบบ แบบมีวางแผนไหมว่าจะให้อะไรคนที่แอบชอบไปเป็นพิเศษ
ไม่มี
ไม่มี เพราะอะไรเพราะอะไรแบบถึงไม่ให้อะไรเลย
ก็จะจบแล้วอะไรอย่างนี้
จะเอาทันตะอย่างเดียวเลย
ไม่ก็แบบเราจบแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแบบเอออย่าไปให้ความหวังใครอะไรอย่างนี้
ต้นไป ต้นไปพี่อยากจะบอกว่าพี่อยากจะบอกซูชิพี่ไปนู่นแล้ว
ดูเล่นโอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยซูชิพี่เขา นึกว่าหอย
นี่ค่ะ
ไม่มีครับอ่า
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ก่อนหน้าหลัง
เอ้ยมา ได้ได้
ไอแอม
ใช่ไหมคะ
จอน
ก่อน
อ่ะถามหน่อย
ก็ใกล้จะถึงช่วงแห่งเดือนความรักแล้วเดือนสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เอ้ย อ่าอ่าแอบชอบใคร
เดินผ่านกล้องกันนี่เด่น ไม่เห็นหรอกกู
เป็นเลยนานเลย
เออ อะไรกันแอมก่อนแอมเด็ดแน่ๆเลย
โรคไงเราโรคนะ จะให้จะให้อะไรจะให้อะไรเขาในวันวาเลนไทน์คนที่แอบชอบ
คงจะไม่ให้เพราะกลัวจะเสียเพื่อน
เสียเพื่อนเอ๊ะคนที่แอบชอบไม่ใช่คนนั้นเหรอเอ๊ะ
นี่เหรอไอ้ยาไอ้ต้น
เอ๊ะเอ๊ะ
คนไหนวะ น้ำลายไม่ได้
หมดเลยน้ำ
เอาเอาเอาตายแล้ว
จะบ้าหรือ
จะบ้าเหรอ
ต่อไป จอนน้องจอนชาวไร่ อ่ะถาม
จะให้อะไร
คำถามเดียวเลย
ไอ้บูมยืนอยู่ข้างบนว่าเออจะให้อะไรพี่น้องที่แอบชอบ
เฉยเฉย
เฉย
เฉยเฉยมีมีคนแอบชอบไหมมีมีเยอะ
มีเยอะ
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 มีเยอะ นี่ค่ะนาโมนาโม โอ้ยรุนแรง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นู่นนู่นนู่น
ลืมก็ แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าโมโมนะครับเอออยากถามให้หน่อย
อยากถามว่าในวันมีคนที่แอบชอบไหม
เอ๊ะมีด้วย
ทำอะไรให้เขาไหมอะไรแบบนี้ให้เขารู้ไปเลยว่าเราชอบ
คิดไม่ออก
ไม่ออกยังไม่คิดเลย
ถ้ามีของสักชิ้นที่อยากจะให้เขาอยากอยากอยากให้เป็นอะไร อยากเอาอะไรให้เขา
ไปโดน
อยากให้คนละหนึ่งช่อง
หนูมากดีมากแต่มันมันหมดทุกทีทุกทีด้วยอ่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายสุภกรปางครับ
ชื่อเล่น
พีคอันเซนเซอร์ครับ
พี่รัน
พีคอันเซนเซอร์
มันมีมาโปรโมทในรายการเราด้วยอ่ะ โอ้โห มันมีมาโปรโมทในรายการเราด้วย
อ่ะถามมีคนที่แอบชอบไหม มี
เฮ้ยไม่ไม่เวลาเราชอบใครนะเราไม่แอบชอบ
เราบอกตรงๆนะ
อืมถาม
ชื่ออะไรบอกได้ปะ
มันเป็นที่
ดีดีดีแกออกสื่อเอง
ไม่ออกสื่อ
ไม่ไม่เขารู้แล้วถ้ายังไม่รู้เขาบอก
เอ้ยวันวาเลนไทน์ไหมเพราะมันจะตรงกับประเด็นของเราเลย
ใช่เราออกออกอากาศวันวาเลนไทน์
อ่ะ
เขาเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้
อยากให้ดูได้เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามมันนะคะว่าเขาจะเอาอันนี้ไปให้ใคร
อ่ะถามถ้ามีของสักชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้คนที่เราแอบชอบในวันวาเลนไทน์เลือกที่จะให้อะไรกับกับเขา
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
ไอสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร
เนี่ยคืออะไร
อยากให้อยากให้แบบนี้อยากให้แบบเอออยากแบบแสดงความรักอ่ะ
อยาก อยากไปซื้อมาให้ไอ้พวกไอแพดก็มีตังค์
ไม่เราไม่ชอบซื้อสิ่งของให้
ชอบทำให้
ไม่ใช่ คือเขาอยากได้เราก็ทำให้
โอ้ไปตายสิ
จะบ้าเหรอ
จะดีเหรอ
มันมันไม่ใช่คนถ้าแบบนั้นมันไม่ใช่คนที่เราชอบแล้ว
อาจจะเป็นมึงอ่ะ
พยายามสอนใจ
มีอะไรไหม
จัง
ฮะ
มีอะไรไหม
ไม่มีนะโอเคขอบคุณมากครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อสาชาติยงครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเบิร์นครับ ชื่อโวครับ
อ่ามีอะไรจะถามไหมครับ
อ่าก็คือใกล้จะถึงเดือนแห่งความรักแล้วคิดว่าในวันวาเลนไทน์
พี่ปื้มมีแฟน มีคนมี
ของที่เขาชอบครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ง่ายมากเลยพี่พี่ป๊อป
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็รายการคุยทำเพื่อนะคะจะถามว่ามีคนที่แอบชอบมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วค่ะ อ่าคิดว่าจะให้อะไรแฟนในวันวาเลนไทน์คะ ให้ความรักเหมือนทุกครั้ง ไอ้ยา เดี๋ยว ค่ะใช่ไหมคะกลับบ้าน